วุฒิศักดิ์คลินิก หน้าตาดี เปิดโอกาสให้ชีวิต พร้อมเปิดปฏิบัติการ เปลี่ยนโฉม แปลงร้านค้า เพื่อให้พ่อค้า แม่ค้า ชาวจังหวัดนครสวรรค์หน้าตาดี ขายของก็ดีดี บุกตลาดนครสวรรค์ทั้งจังหวัด เพื่อคัดเลือกแม่ค้า พ่อค้า มาเปลี่ยนโฉม และแปลงหน้าร้านค้า ด้วย voucher ทำหน้าฟรี กับวุฒิศักดิ์คลินิก มูลค่ากว่า 10,000 บาทจำนวน 3 รางวัล และแจกส่วนลด 500 บาท ให้กับพ่อค้า แม่ค้า ทั้งจังหวัด และของรางวัลอีกมากมาย แต่งตัวสวยๆ พร้อมหน้าสดๆ พบกับทีมทรูฟปฏิบัติการ เปลี่ยนโฉม แปลงร้านค้า และศิลปินดาราได้ในวันที่ 3 ถึง 4 มีนาคมนี้ วุฒิศักดิ์คลินิก หน้าตาดี ขายของก็ดีดี
ขายดีสิคะ ก็ใช้ของดีนี่คะ น่ากินไหมคะ คนเยอะมากค่ะ เป็นแม่ค้าก็ต้องของสวยนิดนึงนะคะ
หน้าตาดีขายของดี ชีวิตก็ดีดี
โปรแกรม Ultra Deep Beauty ให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใส ราคา 1,400 บาท ไปสิที่วุฒิศักดิ์คลินิก